อะไรขึ้นอะพี่ผมงงผมไม่ได้ฟัง
ก็ไม่มีอะไรก็กูสาเหตุกูเองอ่ะกูไปทำให้มันไปเต้นท่าเฮียอะไรไม่รู้ท่าชักว่าวอ่ะ ที่ที่ที่หน้าหน้าแจ็คแจ็คมันก็เลยโกรธมั้งกูก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวกูไปขอโทษลูฟี่ก่อน
อ๋อ มันอยู่ไหนพี่
แต่ไปแบบ ตู้ปลาตู้ปลาตู้ปลาใหม่อืม
ตู้เหรอ ซึมเลยดิเงี้ย
อืมไปขอโทษมันก่อน เฟ่ เฟ่
ครับผมพี่
เป็นไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ผมโอเคพี่พี่พี่อย่าคิดมากนะพี่
เออพี่ขอโทษด้วยเว้ยพี่ก็ไม่รู้ว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมผิดเองพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่เป็นไรพี่แค่นี้จิ๊บจิ๊บพี่ไม่เป็นไร
เออมึงอย่าคิดมากนะพี่เปาขอโทษจากใจจริงๆว่ะน้อง
โอ้ยไม่เป็นไรพี่เรื่องแค่นี้มันต้องมีอยู่แล้วแหละผมคิดไว้แล้วว่ามันต้องมีอะพี่แต่ว่า ถ้าผมจะอยู่ที่นี่จริงๆอะผมว่าผมต้องทำไม่ได้อะพี่ผมต้องทำให้ทุกคนยอมรับผมไม่ได้อะพี่ แต่ มันก็แค่เรื่องเล็กน้อยอะพี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่ผมต้องผมว่าผมผ่านไปได้อยู่พี่ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องคิดมากพี่
ไว้ว่ากันใหม่นะเริ่มใหม่นะขอโทษด้วยนะน้องขอโทษมากๆขอโทษจริงๆครับขอโทษจริงๆครับลูฟี่
คิดเอง ครับผมพี่ ครับครับไม่เป็นไรครับพี่
ครับโอเคครับ
สบายมากพี่เตรียมจวดแล้ว
ได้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 สู้ๆเด้อน้องเอ้ย
ครับผม
สู้ๆครับ ไปเอ็กไปกลับลาดลาดกลาง แค่นั้นแหละก็ประมาณนั้นแหละ
เป็นไงบ้างพี่เป็นเป็นไงบ้างมันเป็นไงบ้าง
ก็ปล่อยเอออะแค่นั้นแหละอืม
ไม่ไม่ เสียงมัน
ปกติแล้วปกติแล้วไม่มีอะไรแล้ว
โอเคพี่